คือหน้าบึ้งแท้ ยิ้มแหน่
จ้องพ่อไป
เฮ้ย
โตเป็นไผอ่ะ เป็นหยังโตขึ้นมาอยู่ในป่าคนเดียวแบบนี้
เฮาต้องถามโตมากกว่าว่าโตเป็นไผ เป็นหยังคือเขามาอยู่ในป่านี่ได้ หรือว่า โตบ่แม่นคนธรรมดาทั่วไป
เฮามานำหาว่านเสน่ห์จันทร์ แล้วเฮาคิดว่า โตน่าสิบอกเฮาได้แม่นบ่ ว่าว่านเสน่ห์จันทร์มันซ่อนอยู่ตรงใด
ที่แท้ ก็มาตามหาว่านเสน่ห์จันทร์ โตก็คงเป็นพวกหมอผี ที่ใฝ่ในเรื่องมนต์ดำแม่นบ่ถึงออกมาตามหาว่านเสน่ห์จันทร์ในป่าลึกขนาดนี้ ทั้งๆที่ฮู้ ว่าป่านี่มันอันตราย เฮาสิบอกโตไว้เด้อ ว่าว่านเสน่ห์จันทร์นะ เป็นว่านต้องคำสาป คนที่สิสามารถหามันได้อะ ต้องเป็นคนที่มีบุญบารมี และบำเพ็ญเพียร อยู่ในศีลในธรรมมาดล ถึงสิสามารถหามันพอได้ หมอผีกระจอกกระจอกอย่างโต อย่าหวังเลย
ถ้าตัวฮู้อะ ตัวฟ้าวบอกเฮามาโลด เพราะตอนเนี้ยเวลาเฮาเหลือบ่หลายแล้ว ตอนนี้ชาวบ้านกำลังเดือดร้อน มีชาวบ้านถืกคุณไสยมนต์ดำ เป็นวิชาของผู้มีอาคมแก่กล้า อาคมของมันน่ะ ทรงพลังแฮง และมีสิ่งเดียวที่จะซอยถอนอาคมนี้ได้ก็คือว่านเสน่ห์จันทร์ เฮาจะต้องฟ้าวไปเอาว่านเสน่ห์จันทร์ แล้วก็ไปซอยเพิ่นให้เร็วที่สุด ถ้าตัวรู้ที่ซ่อนของมันน่ะ ตัวฟ้าวบอกเฮามาโลด
แต่ว่า ถ้าเฮาได้บอกหม่องซ่อนว่านเสน่ห์จันทร์ไปแล้ว เฮาสิได้อิหยังตอบแทน
แล้วตัวอยากได้อีหยังอะ โตพอสิบอกเฮาได้ไปว่าโตเป็นไผ แล้วมาเฮ็ดหยังอยู่ในป่านี่
เมื่อก่อน เมื่อ100 ปีที่แล้ว เฮาก็เป็นคนคือจั่งโตหั้นล่ะ เฮาเข้ามาหาของป่าในหุบเขากินนารี แล้วเฮาก็ได้เห็น พืชชนิดหนึ่ง มันมีแสงประกายระยิบระยับ เฮาอยากได้ ก็เลย โห นั่นต้นพืชอิหยังวะน่ะ คืองามแท้ แบบนี้ ต้องขุดเอาไปให้แม่ปลูกอยู่บ้านแล้วล่ะ
มึงอยู่เดี๋ยวนี้ ส่งว่านเสน่ห์จันทน์ต้นนั้นให้กูซะดีๆ
เอา สิมาแย่งกันจั่งซี้ได้จั่งใด ข่อยเป็นคนเห็นก่อนเจ้าเด้
กูบอกให้มึงส่งมา
ในที่สุด คนซัวก็ได้มาครอบครองว่านเสน่ห์จันทน์จนได้ ต่อไปนี้ โลกมนุษย์ คือสิวุ่นวายไปแน่ เฮาขอสาปให้ดวงวิญญาณของเจ้า เป็นผู้ดูแล ว่านเสน่ห์จันทน์ต้นใหม่ ห้ามผู้ใดมาพ้อเป็นอันขาด นอกจากผู้ที่มีบุญบารมี ที่สิมาเอาไปใส่ในทางที่เป็นคุณเท่านั้น เจ้าสิบ่สามารถไปผุดไปเกิดได้ตราบชั่วกาลนาน
อย่าบอกเด้อ ว่าโตบ่แม่นคน
แมน เฮาเป็นผีอยู่ป่านี้มา100 กว่าปีแล้ว เฮาได้แต่ภาวนาว่า สักมื้อหนึ่ง สิมีคนพาเฮาออกไปจากป่าแห่งนี้ได้
อย่าบอกเด้อว่าสิ่งที่โตสิขอเฮาก็คือ
แมน เฮาอยากกลับไปเป็นคนอีกเทื่อหนึ่ง โตซอยเฮาหน่อยเด้อ เด้อ ซอยเฮาหน่อยเด้อ
เออ
ซอยเฮาหน่อยเด้อ
เฮา เออ เฮาคง
ถ้าโตซอยเฮา เฮาสิพาโตไปหาหม่องซ่อนของว่านเสน่ห์จันทร์ และถ้าเฮาได้ออกไปจากป่าแห่งนี้ได้ เฮาสิอยู่รับใช้โตไปตลอดชีวิตของเฮาเลย เฮาสัญญา
ผมหมอครับ
มึงคือมาไวแท้ กูใส่มึงไปน้ำมันบ่แม่นติฮะ
ผมขอโทษครับผมหมอ ผมนำมันบ่ทัน อยู่ดีๆมันก็หายไปใส่บ่ฮู้ครับ
โอ้ย ภาษาเรื่องง่ายๆซ้ำนี่ มึงยังเฮ็ดให้กูบ่ได้
ใจเย็นๆก่อนค่ะพ่อหมอ พวกข่อยสองคนน่ะ ยืนยันได้ เพราะพวกข่อยก็ตามพ่อหมอเทว่าเขาไปคือกัน แต่อยู่ดีๆ เพิ่นก็หายโตไปไสก็บ่ฮู้ แล้วพวกข่อยน่ะก็ย่างวนอยู่หม่องเก่าอยู่เป็นสิบๆรอบ
แล้วพวกสูสองคนเป็นไผ มึงพลาดมาอย่างสองคนนี่
กับผมเห็นว่าอีนางสองคนเนี่ย ก็มีเป้าหมายเดียวกันกับเฮาครับ ผมก็เลยพามา นั่งสองคนเนี่ย ก็ต้องการหว่านเสน่ห์จันทร์คือกันครับ
แล้วมันมาเกี่ยวอย่างกับกูฮะ
คือจังสี่ค่ะพ่อหมอ ถ้าพ่อหมอน่ะซอยเฮ็ดในสิ่งที่พวกเฮาต้องการได้พวกเฮาก็ยินดีที่จะซอยพ่อหมอคือกัน เพราะพวกเฮาสองคนน่ะรู้จักกับพ่อหมอเทว่าเป็นอย่างดี การที่สิไปแย่งเอาหวานเสน่ห์จันทร์มาน่ะ คงบ่แม่นเรื่องยากปานใด
สูมั่นใจติ ว่าสูเฮ็ดได้
ได้แน่นอนจ้ะพ่อหมอ คันพ่อหมอเทว่าได้หว่านเสน่ห์จันทร์ออกมาจากป่ามือใด พวกข่อยสองคนเสียวมาให้พ่อหมอทันทีเลยจ้ะ
ถ้าสูเว้าแบบนี้ตั้งแต่เทื่อแรกอะ ก็จังเว้ากันง่ายแหนะ
หันเด้ หว่านเสน่ห์จันทร์
นี่บอกที่เขาเอิ้นว่าว่านเสน่ห์จันทร์ เฮาก็เพิ่งเคยเห็นนี่ล่ะ จั่งแม่นมันงดงามคักเนาะ เคยได้ยินแต่เขาลือกันมาเป็นร้อยๆปี
แสดงว่า โตเป็นผู้ที่ถูกเลือกจากท่านเทวดา ที่เป็นคนที่คู่ควร และได้ครอบครองต้นว่านเสน่ห์จันทร์ต้นนี้ ถ้าบ่ซั้นนะ โตบ่สามารถที่สิมองเห็นมันได้ดอก
แม่นแล้ว ถูกต้องที่สุด ท่านคือผู้ที่เหมาะสมและคู่ควรที่ได้ครอบครองมันเพียงผู้เดียว
ใครอีกเลยนี่
โตบ่ต้องตกใจดอก เนี่ยขันที่น่ะเป็นวิญญาณเร่ร่อน เฮาก็เลยใส่ให้มาเฝ้าต้นว่านเสน่ห์จันทร์แทนเฮาอะเวลาที่เฮาออกไปเที่ยว แล้ว เฮาก็เลยว่าสิขอโตอีกเรื่องหนึ่ง เฮาว่าสิขอให้โต ซอยชุบชีวิตมันอีกจักคนได้บ่
สองคนเลยติ
แม่น เอาน่า ถือว่าเฮาขอ ขันที่น่ะเป็นหมู่สนิทเฮา คันเฮาออกไปจากป่านี่โดยที่บ่มีขันที่ เฮาคงเหงาตายแท้ๆเลย เด้อ ซอยปลดปล่อยมันอีกจักคนแหน่เด้อ
อืม ก็ได้ แต่ว่า เฮาอาจสิบ่สามารถซอย ให้พวกโตกลับมาเป็นคนแบบสมบูรณ์ได้อีกคือเก่าเดะ
เอ้า เป็นหยังอ่ะ
เพราะผี ก็คือคนที่ตายไปแล้ว คนที่ตายไปแล้วอ่ะ มันบ่สามารถที่จะฟื้นกลับมาเป็นคนปกติได้ดอก เพราะนี่มันคือกฎแห่งกรรม คือสิ่งที่ถูกกำหนดไว้แล้ว เฮาก็บ่สามารถฟื้นได้คือกัน แต่ว่า เฮาสามารถซอยให้พวกโตแปลงร่างกลับเป็นคนปกติได้โดนเท่าที่พวกโตต้องการเลย
อีหลีติ
อันนี้เป็นกำไลวิเศษ อันนี้ใส่กำไลนี่ไว้แล้วโตก็สิกลายร่างกลับเป็นคนปกติ แต่อยากกลับมาเป็นผีคือเก่าอ่ะก็แค่ถอดมันออก
เฮาขอบใจโตหลายๆเด้อ ในที่สุด มื้อที่เฮาสิได้ออกจากป่านี่ก็มาถึง ถึงสิเป็นผีไปตลอดกาลก็ซ่าง
เอาน่า ตัวก็เฮ็ดบุญบำเพ็ญเพียรหลายๆกันแล้วกันเฮาเชื่อว่าสักมื้อหนึ่งอ่ะ ตัวจะต้องได้ไปผุดไปเกิดแน่นอน
เฮาหวังว่าสิเป็นแบบนั้น
ส่วนเนี่ยเป็นของขันที่ อ่ะรับไปซะ
เฮ้ย ได้กลับมาเป็นคนแล้ว ขอบคุณท่านมหาหลายๆเด้อ ที่เมตตาผม ต่อไปเนี่ย ผมสิติดตามท่านไปทุกหม่อง สิปกป้องท่าน และรับใช้ท่านไปตลอดชีวิตเลยครับ
เดี๋ยวบักคันที่ มึงสิเอาชีวิตอยู่ไสมาแลก มึงตายไป100 กว่าปีแล้วเด้
เออเนาะผมก็ลืม <laughs>
เอาล่ะ ถึงเวลาแล้ว ที่ท่านมหาเทวา สิเข้าไปเอาว่านเสน่ห์จันทร์ต้นนี้พอหลังจากนี้ พวกเฮาสิออกไปซอยชาวบ้าน จากคนเลวพวกนั้นสักทีหนึ่ง